สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรถถังครับ วันนี้ครับผมมีเกมใหม่มาแนะนำครับ มีชื่อว่า Metal Waltz นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมของทางค่ายเกม Dreamer นะนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะในประเทศไทยนะครับ ซึ่งรองรับระบบ Android และ iOS นะครับ ก็คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละนะฮะตอนนี้นี่อยู่ช่วง กำลังเตรียมความพร้อมนะก่อนจะเปิด ซี บี ที นะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยสามารถใช้ ไอ ดี Facebook ก็ได้หรือว่าจะใช้ ไอ ดี ของเกม Dreamer นะครับเข้ามาล็อกอินได้นะฮะแล้วแต่ว่าใครถนัดอันไหนก็ใช้อันนั้นเลยนะครับ ใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับนะโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเกมกันดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยครับ มีรูปแบบการเล่นเป็นยังไงฮะแววๆว่าเกมนี้เนี่ยนะครับได้ทีมพากย์จากประเทศญี่ปุ่นมาพากย์ตัวอนิเมะ พากย์เสียงเกมให้เลยนะครับ ซึ่งตัวละครนะครับ ถือขึ้นชื่อว่าเกมรถถังก็จริง แต่ว่าตัวละครเนี่ยไม่ใช่เป็นรถถังนะฮะ จะเป็นสาวๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของรถถังแทน อย่างเช่นอันนี้เนี่ย เอส พี จี ของโซเวียตใน เอส ยู แปด ก็จะเป็นสาวน้อยโมเอะน่ารักน่ารักอย่างนี้นะฮะ
うちはまあお店をやってます。
นี่ครับนะฮะ อันนี้ประมาณนี้ฮะ อันนี้ให้ดู
ケーキ、
นี่ครับ
ペトロウケーキ屋。
ก็จะมี story เล็กน้อยๆนะฮะ ให้ดูกัน อันนี้ครับ อย่างนี้นะ อ่ะโอเค มีหลาย มีหลายคันครับนะฮะ รถถังจะเป็นอย่างนี้ เราไปดูรถถังกันดีกว่ามีรถถังอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ ก็ไม่ใช่ผิดอันนะฮะ <laughs> อ่ะโอเค รถถังก็จะประมาณนี้ฮะ รถถังในเกมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอ่า หกประเภทด้วยกัน คือ หนึ่ง รถถังหนักครับ พวก Heavy Tank เกราะหนานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นตัว damage ตัวแท้งนะครับ ถึกๆนะครับ อันที่สองรถถังกลางนะ รถถังที่มีความเร็วดีนะ ความแข็งแกร่งก็ดีนะ คือแบบเป็นรถถังที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะ เก่งรอบด้านประมาณนั้นครับ อันที่สามก็เป็นรถถังเบานะ รถถังที่เหมาะกับการสอดแนมนะ มีค่าในการสอดแนมสอดแนมเนี่ยสูงนะฮะ แต่ว่ารถถังค่อนข้างจะเลือดน้อยแล้วก็เปราะนะครับ อันที่สาม เอส พี จี หรือว่า อาร์ ตี้ นะ เป็นรถถังปืนใหญ่อัตราจร เป็นรถถังที่ยืนยืนยิงระยะไกลนะฮะ ประมาณว่ายิงข้ามเขาข้ามดอยไกลประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ โลอะไรประมาณนี้นะฮะ ไกลมาก นะครับ อืม นะ อันที่สามครับ จะเป็น รถถังพิฆาตหรือว่า ที ดี นั่นเองนะ ก็คือรถถังทำลายล้างนะครับผมนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้ฮะ หลายคันเหมือนกัน อันที่สี่เป็น เอ จี กันนะฮะ เป็นรถถัง เป็นรถ เป็นรถ เป็นรถถังที่เอาไว้ต่อสู้รถถังอีกทีนึงนะ รถถังที่ บรรทุกอาวุธหนักอะไรประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูให้นะฮะ อันนี้ประมาณนี้นี่ครับ อันนี้ฮะ ก็จะเป็นรถถังพวกนี้ครับ นะ ก็เข้าไปดูตัวละครได้นะ นะครับ อันนี้นะฮะ อืมนะครับ ก็จะเป็น มีรูปรูปให้ดูให้ดูด้วยนะครับ อย่างเช่นอ่านี่ฮะอันนี้นะครับ นี่ฮะ คันนี้นะฮะเอาถังหนักนะครับนะ พี แซด เค พี ดับเบิลยู บี สอง นะครับ ก็จะมีพลังโจมตีเจาะเกราะความแม่นยำความคงทนเกราะหลบหลีกค่าพางนะข้อสอดแนมระยะนะก็จะมีพลัง ต่างๆบอกให้ดูอยู่นะครับรถถังก็มี หลายและแบบครับ อันนี้ ที สามสิบสี่ นะฮะนะครับนี่ ที สามสิบสี่ ครับนะ นะของโซเวียตครับนะฮะมีอยู่หลายคันเลย นะครับนี่ครับประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ นี่นี่ครับ มีหลายคันเลยนะ นี่ครับอันนี้ เอ เอ็กซ์ สิบสาม ครับนะครับนะฮะ รถถังเบาของฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ฮะเป็นทางด้านของ เอ่ออะไรเนี่ย ทอมลองลองทอมนะฮะนะฮะ เอ็ม สี่สิบ นะครับนะครับอันนี้ฮะเป็นอาร์ตี้ครับนะครับ นะครับก็ มีหลายคันเลยนะฮะรูปแบบก็จะน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ แล้วรถถังเนี่ยสามารถจะอัปเกรดวิจัยนะฮะนี่ครับ ไปเป็นขั้นต่อไปได้นะครับก็คือ เริ่มแรกมาเนี่ยจะมีรถถังแค่เป็นประมาณ tier แรกๆนะครับอย่างเช่นรถถังสีฟ้าอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องทำการเล่นเก็บเลเวลนะแล้วก็วิจัยไปเรื่อยๆนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะสามารถปลดล็อกรถถังคันต่อไปไปเรื่อยๆนะก็จะเป็นสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีทองเนี่ยฮะอย่างเงี้ยฮะก็ต้อง ปลดล็อกรถถังมาก่อนนะครับต้องปลดล็อกเป็นขั้นๆนะครับนะก็ต้องหาเศษนะครับหาพวกอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะมาทำการอัปเกรดรถถังของเรานะครับเนี่ยฮะ ตัวละครเกมนี้นี่ค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับนะฮะ อืม นะครับไม่ค่อนข้างแหละน่ารักเลยนะฮะอันนี้ เอส ยู หนึ่งร้อยครับ นะฮะ โอเคนะนี่คือส่วนรถถังครับ นะครับอืม นี่ฮะ โอเคประมาณนี้นะครับก็มาดูส่วนอื่นกันบ้างดีกว่าว่าตัวเกมนี้เป็นยังไงเกมนี้เนี่ยไม่มีระบบ วี ไอ พี นะฮะคุณเติมเงินมาก็จะเข้าเป็นคอยอย่างนี้ครับซึ่งเอาไปซื้อชิ้นส่วนซื้อเหล็กซื้อของอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะฮะในเกมก็คือเงินที่เป็นระบบ silver นะอันนี้ก็คือเงินปกติในเกมนะฮะนะครับแล้วก็มีโก นะครับอันนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ค่าวิจัยนะครับก็คือเวลาไปเล่นมันจะได้ค่านี้เอามาอัปเกรดรถถังอัปเกรดของอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะประมาณนั้น นะครับ นะครับในส่วนของกระสุนปืนนะฮะเกมนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ากระสุนปืนเนี่ยมีหลายแบบนะมี เอ พี เอ พี ซี อาร์ นะ เอ พี ดี เอส นะ เอช อี อาร์ พี เอช อี โอ้มีกระสุนเยอะมากนะนะมีเจาะเกราะหัวระเบิดนะฮะมีกระสุน damage นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะต้องทำการวิจัยนะใช้ค่านี้วิจัยครับเป็น tier ๆนะอัปเกรดจากขั้นแรกเนี่ยอัปเกรดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะมัน เพื่อเพิ่มพลังให้กระสุนเราซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปซื้อกระสุนอีกทีหนึ่งนะครับเพื่ออัปเกรดก่อนนะครับผมนะฮะอันนี้ในการอัปเกรดนี่ฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นการอัปเกรดรถถังนะ ก็คือการเลือกรถถังที่เราจะทำการอัปเกรดนะฮะ เพิ่มเลเวลนะ แล้วก็เลือกชิ้นส่วนนะฮะในการอัปเกรดนะฮะ แล้วก็จะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี นะทำให้เลเวลรถถังอัพนั่นเองนะครับ ในส่วนของการอัปเกรดนะนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยยังมีระบบ quest นะฮะ อันนี้เนี่ยก็คือ quest หลักๆนะ ซึ่งแนะนำว่าถ้าใครจะลองเล่นเกมนี้นะครับ แนะนำว่าให้ทำตาม quest จะได้พวก อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นคลังนะฮะ อันนี้ก็คือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะฮะที่จะเก็บอยู่ตรงนี้นะ มีชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันทำอะไรยังไงกันได้บ้างนะครับผมนะฮะ นะครับผมนี่ฮะ มีหลายแบบเลย มีดัดแปลง มีข้างนอก มีห้องเครื่อง มีภายใน มีคลัง มีพิเศษนะครับนะฮะ เดี๋ยวจะดูว่าใส่กันยังไง โอเคฮะ อ่ะ ในส่วนของเมนูด้านบนครับ ร้านค้านะก็คือการ อ่า อันนี้คือการเติมเงินเพื่อจะซื้อของนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีการซื้อพวกเชื้อเพลิง ซื้อ silver ซื้อของอะไรอย่างนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยมีการเพิ่ม buff ซื้อของอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับนะในส่วนของการซื้อของ แล้วก็มีการซื้อทรัพยากรนะครับ อันนี้เชื้อเพลิงเอาไว้ลุยด่านนะครับ น้ำมันก็เช่นกัน อันนี้เอาไว้สู้กับคนมั้งนะครับ ส่วน น้ำนมดิบนี่เอาไว้ซ่อมนะ เอาไว้เติมพลังให้กับคนให้กับรถถังเรานะครับนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นระบบเหล็กนะฮะ ระเบิดเหล็กก็คือการเอาตังมาเปิดเหมือนเปิดกล่องนะนี่ครับ ก็จะได้ของอย่างเงี้ยนะครับ สุ่มนะฮะนี่ครับ หรือไม่ก็การหลอมนะฮะอย่างนี้ครับ ก็จะได้ของมานะครับ โอเคเนาะนะ อันนี้คือการจ่ายตังค์ซื้อแบบ วี พี ไม่ใช่ วี พี เป็นแบบบัตรรายเดือนอะไรประมาณนี้นะ ถึงว่าจะไม่มี วี พี แต่ก็มีรายเดือนนะครับ โอเค ในส่วนของการจัดทีมนะฮะ อันนี้เราไปดูการจัดทีมกันบ้างดีกว่านะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็น ไอ ดี พิเศษนะครับ ก็รถถังนี่ค่อนข้างจะครบมากันเยอะเลยนะฮะ อย่างที่ให้ดูตรงนี้นะฮะ ก็มีมีค่อนข้างเยอะแหละนะครับ นอกจากนี้นะเรายังสามารถที่จะทำการนะครับ ติดตั้งของนะฮะ ใส่อาวุธเนี่ยกระสุนปืนนี่ฮะอย่างที่บอกไปที่บอกมีเยอะๆนะฮะ อัปเกรดเสร็จแล้วนี่ก็มาเลือกก็จะใส่อะไรนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ก็มีกระสุนอยู่หลายแบบนะครับนะฮะ โอเคนะ แล้วก็ในส่วนของอ่าตัวนี้เป็นชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยวจะถอดออกก่อน
こういう装備持ちなさい。
นะฮะก็คือ
パリスで仕入れるのよ。
ネジもちゃんと
โอ้พูด
マニュアル通りしっかり締めたの？
เสียงรัวมาก โอเค ก็คือการใส่ของเข้าไปนั่นเองนะฮะ นี่ฮะ ก็จะทำให้รถถังเนี่ย
もう色は私の服と合ってるけど
เนี่ยจะทำให้รถถังนี่มีความสามารถมากขึ้นนะฮะ
ブランド品じゃないわね。今度は私自ら選ぶわ。
นี่ฮะประมาณนี้ฮะ คือมีหลายอย่าง
この色おかしいわよ。今度は
นี่ครับ
私自ら選ぶわ。この色おかしいわよ。今度は私自ら選ぶわ。
นี่ฮะ โอเคครับ
この色おかしいわよ。
ก็ของก็จะมีระดับนะฮะ
今度は
มีเกรดมีอะไรอยู่
私自ら選ぶわ。
นะฮะ
この色おかしいわ。
ตามนั้นนะครับ
今度は私自ら選ぶわ。
ซึ่งเวลาใส่เนี่ยก็จะมีเสียงเสียงภาค
この色おかしいわよ。
ไม้ด้วยนะ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นนะ
もう色は私の服と合ってるけど
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดอะไรนะฮะ ประมาณนี้ฮะ
今度は
ブランド品じゃない
私自ら選ぶわ。
นะครับนี่ฮะตัวนี้ฮะ
この色おかしいわよ。
นี่ถอดให้ดูครับนะฮะ เหมือนกันนะทุกเสียงทุกตัวนี้จะมีมีเสียงเวลาใส่เหมือนกันนะครับ
いい形ですね。
ซึ่งเสียงคนพากย์เนี่ยเหมือน
クッキーが焼けそう。
จะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าเขาให้ทีมงาน นักพากย์แบบเขาเรียกว่านักพากย์ชื่อดังนะพากย์อนิเมะของญี่ปุ่นนะครับ
これどうやって使うんですか？ありがと
มามาทำการพากย์ให้เสียงเลยนะครับผมนะอันนี้
う。いい形ですね。クッキーが焼けそう。
นะครับนะของเนี่ยจะมี บวกค่าต่างๆด้วยนะตอนนี้ผมขอข้ามแบบเร็วๆเร็วๆเลยกันเนาะผมไม่
これどうやって使うんですか？
ผมขอข้ามไปเร็วๆเลยนะนะครับว่ามันใส่อะไรยังไง
ありがとう。
อะไรกันบ้างนะครับนี่ฮะ
これどうやって使うんですか？
นี่ครับ ก็ไม่รู้แต่ผมชอบตรงใส่ของมากเลย
ありがとう。
เสียงฟังเสียงแล้วฟินมากฮะตอนนี้บอกตรงฮะ
これどうやって使うんですか？
อยากจะใส่ของเข้าอยากใส่ของออกฮะนะฮะ
ありがとう。これどうやって使うんですか？
โอ้โห
ありがと
อาริกาโตนะฮะฟังออกคำเดียวนะฮะ
う。いい形ですね。
โอเคประมาณนั้นนะฮะ
クッキーが焼けそう。
นี่ครับมีการวิจัย ค้นหาศัตรูศัตรูอย่างนี้ด้วยนะครับก็คือค่าอัปเกรดออกมาอัพนะครับนะฮะก็รถถังก็จะที่บอกมีพลังมีดาวมีดับมี tier บอกอยู่นะครับเนี่ยชื่อถังอะไรนะฮะ ประมาณนั้นครับโอเคเรียบร้อยแล้วนี่คือรถถังนะต่อไปก็ เป็นการจัดทีมป้องกันนะครับเอาไว้สู้กับชาวบ้านเขานะฮะเวลาโดนเขาตีนะอันนี้ก็จัดทีมกันได้นะหนึ่งทีมเนี่ยเราจะมีทั้งหมด หกคันนะครับผมนะโอเคก็ ทีมโจมตีฮะก็ไปตีชาวบ้านเขาก็สามารถจัดได้สี่ทีมนะครับแล้วแต่ว่าจะตีอะไรยังไงเพราะรถถังแต่ละคันเนี่ยจะประเภทที่แตกต่างกันโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อสู้กันบ้างดีกว่าหลังจากที่ดูเมนูคำสั่งอื่นๆไปเป็นที่พอสมควรละนะครับก็การเล่นนะฮะโหมดโจมตีจะมีอยู่สามแบบนะฮะมียุทธการก็คือการเล่นตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะฮะก็จะมีฉากให้เล่นอย่างนี้ครับนะครับก็ต้องเคลียร์ไปทีฉากทีฉากหนึ่งฉากก็จะมีอีกสี่ฉากย่อยนะครับผมซึ่งนะครับส่วนอันที่สองเป็นการชิงอำนาจนี่คือการสู้กับผู้เล่นนะเหมือนการยึดฐานนั่นเองนะฮะการ พี วี พี การยึดฐานกับเล่นกับผู้เล่นนะครับประมาณนี้ฮะโอเคฮะอันที่สามก็คือกิจกรรมนะก็จะมีอีเวนต์อย่างเช่นวิธีการหาแร่หาของหาวัสดุดับก็จะมีด่านพิเศษขึ้นมาให้เราได้เล่นกันนะครับนะอันนี้ฮะจะเป็นด่านพิเศษนะครับก็ทีละอย่างเลยกันอันแรกเลยยุทธการนะฮะเดี๋ยวขอสักอันก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ นะ ก็นี่ครับ กดเข้ามาก็จะเจอรถถังเราประมาณนี้ฮะก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะฮะอย่างนี้เนี่ยถ้ามีสัญลักษณ์นี้ขึ้นแสดงว่ารถถังเราเนี่ยไม่ไม่ไม่พร้อมไม่ฟิตของไม่ครบหรือว่ามีการอัปเกรดอะไรยังไงนะฮะนะครับก็สามารถเข้ามาคลิกมาดูได้นะว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะฮะฟื้นฟู โอเคฮะนะครับ โอเค ก็จะทำโจมตีได้นะครับเหมือนพลังไม่ไม่ไม่เต็มอะไรประมาณนี้ก็ อ่าก็เริ่มโจมตีฮะก็จะมี ค่าพลังบอกนะว่าภูมิประเทศแบบนี้เนี่ยรถถังเราเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างอย่างเช่นเจอเข้าไปพายุทรายความร้อนนะฮะพลังรถนะครับก็คือรถเพียบเลยนะฮะหลายอย่างนะที่รถมาก็จะมีสัญลักษณ์แสดงบอกอยู่ว่าฉากเนี้ยคืออะไรยังไงกันบ้างนะโอเคครับก็สู้เลยดีกว่านะ
準備ができたら小説を片付けて
ก็ใน การต่อสู้เนี่ยนะครับตัวละครของเราเนี่ยจะไม่สามารถบังคับได้นะก็เราต้องจะต้องดูอย่างเดียวนะซึ่งการต่อสู้เนี่ยจะอยู่สามระยะนะแข่งกันสามรอบนะครับรอบแรกจะเป็นระยะปืนใหญ่คือระยะไกลนะนะครับระยะนี้เนี่ยจะมีการสอดแนมนะครับเมื่อสอดแนมปุ๊บเนี่ยสอดแนมเจอปุ๊บเราจะได้ยิงก่อนนะครับถ้าเกิดว่าสอดแนมแล้วไม่เจอล้มเหลวนี่ฮะอย่างเช่นทั้งบนเนี่ยจะไม่ได้ยิงนะก็คือโดนยิงฟรีนั่นเองนะครับคือระยะไกลนะ
出発。まだまだ。太陽霊波。
อันนี้เนี่ยค่าพลางแล้วก็ค่าสอดแนมมีผลนะครับนะฮะนะครับนี่ฮะระยะระยะยิงนะฮะ
全体。
นะครับนะครับการยิงก็จะมีทั้งแบบยิงแบบธรรมดาแล้วก็ยิงแบบ skill พิเศษท่าพิเศษนะฮะก็จะแลกกันอย่างนี้นะครับระยะระยะแรกนะฮะอันนี้
行儀が悪い。
นี่นะ <coughs> ประมาณนี้ฮะจัดการให้หมดข้ามันนะครับโอเค
私たちの番ね。
ตัวละครเขาจะน่ารักน่ารักนะนะครับออกมาอย่างนี้ผมว่าชอบดีสวยดีโอเคฮะ
来るわよ。
เปรี้ยวเรียบร้อยตายมาเป็นลูกเลยครับอันนี้ ยิงไม่ถึงครับนอกระยะยิงไม่โดนครับโอเคช่วงที่สองครับจะเป็นระยะสงครามเข้ามาใกล้นิดนึงนะฮะอันนี้เนี่ยเอ่อเป็นระยะที่
ベリー
ปืนค่อนข้างที่จะได้ผลนะครับเป็นระยะที่ต้องอาศัยการหลบหลีกนะฮะแล้วก็การสอดแนมนะครับในการปะทะนะฮะอันนี้นะฮะผลัดกันยิงนะครับนะฮะอันนี้เป็นระยะที่สองนะแล้วก็ระยะระยะสุดท้ายนะครับจะเป็นระยะใกล้นะหรือว่าระยะปะทะนะครับนะซึ่งอ่าตอนนี้นี่น่าจะไม่เห็นนะเพราะว่าดูจากทรงแล้วผมน่าจะสองระยะสอง turn ก็น่าจะจบแล้วนะฮะโอเคตายที่ turn ที่สองจริงด้วยนะครับโอเคนะประมาณนี้ฮะโอเคหลังจากจบก็จะได้ของมานะครับตามสูตรนะได้ตังค์ได้ของได้อะไรมาอย่างนี้ฮะนะครับโอเคนะโอเค
準備ができたら始めるわよ。
ก็ฉากไหนที่เรา ผ่านมาแล้วหรือว่าเคยเล่นแล้วนะครับเราสามารถ skip ได้นะคือการกดข้ามอย่างนี้ฮะจบเลยนะครับถ้าเกิดเรายังไม่เคยผ่านนะครับจะกดไม่ได้นะฟังก์ชันนี้จะไม่ขึ้นมานะครับเราต้องเอ่อผ่านก่อนเนาะนะครับโอเคผมขอข้ามไปเลยแล้วกันเนาะอุ้ยลืมดูรถถังเมื่อกี้มันมีขึ้นรถถังเสียหายอยู่นะฮะแวบๆนี่ฮะรถถังผมมีอยู่ห้าคันนะเพราะว่ามันมีคันหนึ่งที่ขึ้นเสียหายนะเราต้องซ่อมก่อนนะฮะ
準備ができたら始めるわよ。うまくいっているようです。
<laughs> まだ敵軍の主力と遭遇していないはずね。
โอเค นี่ครับ จะขึ้นอย่างนี้นะ สัญลักษณ์นี้ก็คือรถถังเราโดนยิงฮะนะครับ คือจะใช้การไม่ได้นะฮะ ก็คือ turn นี้เนี่ยเราผมจะเหลือแค่ห้าคัน เพราะว่าโดนยิงอยู่นะครับ อันนี้นะฮะ นะครับ คันนี้ฮะ นี่ครับ คือเลือดลดนะ ค่า stamina ลดนะ เอาผมยังใส่ของมาครบเลยนี่ ใส่ใส่ให้หน่อย เออ
長官、
เนี่ย มาใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับ
背中のネジを締めてください。長官、
นี่ฮะ นี่ฮะ
背中のネジを締めてください。
นี่ฮะ โอเคนะ
長官、背中のネジを締めてください。
นะฮะ นี่ฮะ พวกคนนี้นี่ของแหลมมาก เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนของ เปลี่ยนของอะไรได้นะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ ระหว่างลบเลยนะฮะอันนี้ โอเคนะ นะครับ ก็มีอยู่คันหนึ่งนะที่ผมโดนยิงไป ก็นี่ฮะ หายไปนะ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ค่าค่า stamina มันไม่พอนะครับ โอเค ก็ต้องสู้ฮะ นี่ฮะ นะครับ นี่ครับ ไม่มี stamina นะ
皆さん、靴をピッカピカにして出発よ。
โอเคครับ รอบนี้ผมน่าจะได้เห็นระยะที่สามเลยนะ เรามาดูกันครับว่าจะมีไหมอ่ารอบแรกก็เป็นการประลองฝีมือในการ scout ว่าโอ้โห scout แพ้ครับ อย่างที่เห็นนะฮะ สอดแนมล้มเหลวเพียบเลย คือตัวที่สอดแนมล้มเหลวนะครับ
正確に照準を合わせ。
มันก็จะยิงไม่ได้นะ ฝั่งเรายิงได้แค่ตัวเดียวครับ ฝั่งของคู่ต่อสู้เนี่ยยิงเรามันเลยอะเพราะว่าเขาล้มเหลวแค่คันเดียวนะครับ
とどめの一撃。
นี่ฮะ ไป เอส ยู แปด นะจากโซเวียตครับ โอ้โห ดอกเดียวหาย แรงได้ใจยิงติดคีด้วยนะฮะ คือการยิงนี่มีการติด critical ด้วยนะครับ มีการยิงแล้วไฟลุกไฟไหม้ด้วยนะฮะ มีติดค่าสถานะ อุ้ยตายว่ะ อื้อหือไหวไหมเนี่ย โอเค
直角姿勢で攻撃。
จัดการปิ้ว เอช อี ฮะ เนี่ยกระสุนหัวระเบิดนะครับ ก็ตอนยิงเนี่ยจะมีเกจพลังขึ้นมาให้ดูว่านี่อันแรกนี่คือเจาะเจาะระเบิดนะครับ อันที่สองที่เจาะเกราะนะฮะ นะครับ อืม หัวระเบิดกับเจาะเกราะนะฮะ ให้ดูเอาไม่แน่นะ อาจจะชนะก็ได้ ระยะใกล้ครับ อันนี้เนี่ยระยะระยะที่สองนะฮะ ก็จะขยับเข้ามานิดนึงนะฮะ
おら
อันนี้เนี่ย ก็ซัดกันแล้วครับ นี่ฮะ หลบได้นะ โอ้โห เจอ skill ท่านี้ครับ ติดคีย์ด้วย แต่ผมเป็น heavy tank นะ ติดเกราะนะครับ เวลายิงเนี่ยจะขึ้นเกราะขึ้นมาอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ
行儀が悪い。
จะมีเกราะอยู่เนี่ย เกราะสะท้อน ก็สามารถจะกดดูได้นะ ว่า
砂糖を入れ忘れないで。
อ่ามีความสามารถอะไรยังไงอยู่นะฮะ นี่ฮะ ตรงตัวละครเนี่ยฮะ เอาตายไปแล้ว กำไม่เห็นด้วยจริงๆ โอเค ไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปฉากที่ เอ่อยากๆเลยดีกว่านะ มีคนพิเศษด้วยนะ อันนี้ น่าจะได้เห็นนะ อ่า อันนี้แหละที่ผมยังไม่ผ่านนะ น่าจะเห็นอยู่นะครับ โอเค คืออย่างนี้ก็เอาไปซ่อมนะ คือการฟื้นฟูค่า stamina ให้กับรถถังของเรานั่นเองครับ นะฮะ โอเคฮะ ฟื้นฟู นะครับ ไหวไหมเนี่ยมาดูกันครับ
チームワーズ、 Start your engine。
อันแรกนี่ขอข้ามอะไรกันผมว่าน่าจะผ่านง่ายๆเลยแล้วกันนะครับไป
ああ、
เอาเฮ้ยตาย ผ่านแบบตายๆฮะกำ <laughs> โอ้โหเหลือแค่เหลือแค่สองคันอะถอยกันแล้วกัน เอาใหม่เอาใหม่ให้ดูใหม่ขึ้นเพียบเลยครับต้องต้องฟื้นฟูกันกระจุยฮะนี่ครับโอเคไปสู้ใหม่ฮะเดี๋ยวให้ดูน่าจะมีถึง
準備ができたら始めるわよ。
turn ที่สามนะนะครับดูทรงละเพราะเมื่อกี้ turn แรกวันนี้ผมก็เกือบตายครับอ่ะช่วงแรกนะช่วง skill นะฮะก็จะมีอย่างที่บอกครับนะระยะนี่ฮะต้องทำการ search ให้เจอโอ้ยโดนเพียบเลยนะฮะนี่ครับไปยิงฟรีครับเขาสอดแนมล้มเหลวนะสอดแนมไม่เจอนะฮะแรงได้ใจมากครับหมูนรกแตกยังยิงนะฮะสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งเออนะครับเป้าเนี่ยเขาจะยิง auto นะแต่ว่าจะมีกระสุนพิเศษนะที่เอาไว้ใส่ให้กับตัวหลักครับเวลายิงตัวไหนแล้วเนี่ยตัวคันอื่นจะยิงตามนะครับเหมือนประมาณว่ากระสุนล่อเป้านะครับนะมีการเซตได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นคันไหนอะไรเงี้ยต้องอยู่ที่กระสุนนะครับนะฮะโอ้โหเจ็บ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 
正確に照準を合わせる。
นี่ฮะเจ็บโอ้ยิงไม่เข้าครับต่อเจาะเกาะไปซะนี่ฮะระยะที่สองครับนะระยะใกล้ครับ
直角姿勢で攻撃。
ยิงไปอืมอืม
これも教育のため。
อืมนี่ฮะยิงทะลุเกาะครับเข้าไป
まだまだ。
เปี้ยงตายเกาะแตกโดนเหมือนกันครับแต่ว่าตีเป็น heavy tank นะอุ้ยตายเลยเหรอเฮ้ยน้องถึกผมตายไปละระยะที่สองระยะสุดท้ายครับเป็นระยะปะทะนะประมาณร้อยเมตรครับก็วัดกันแล้วนะอันนี้ใกล้ๆกันเลย
Very good。
นะครับมารู้เรื่องกันแล้วนะฮะนี่ฮะอย่างที่เห็นนะฮะนี่ครับ
先生が先に出ます。
うまくいっているようです。 <laughs>
โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
まだ敵軍の主力と遭遇していないはずね。
โอเค แล้วกันนะเนาะ ผมว่าน่าจะไม่ไหวละ อ่ะ นะครับ นี่คือการต่อสู้นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการต่อสู้กับผู้เล่นนะฮะ หรือว่าการชิงอำนาจนะครับ สามารถจะค้นหาศัตรูได้นะฮะ อันนี้เราก็ใช้ทีมที่เราต้องการจะเลือกแล้วก็ search นะครับ ฟื้นฟูก่อน นี่ฮะ โอเค มีข้างในอีกไหมเนี่ย โอเคฮะ ก็จะ search อย่างนี้ฮะ ก็เจอนะฮะ เราก็จะเจอเจอผู้เล่นอย่างนี้นี่ยิงไส้แตกอะนะฮะ
チームバーズ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์
Start your
test นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวผมนี่ค่อนข้างจะโหด โหดมากเลยแหละนะครับ ก็จะเจอผู้เล่นที่แบบเป็น bot หรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้ฮะ ซึ่งโหโดนยิงไส้แตกแน่ๆเลย ดูทรงละนะครับ นี่ฮะ เละเปี้ยงหายไปซะ
新鮮な砲弾ですよ。
อืม โอเค ขอข้ามเลยเนาะ ยังไงก็ยิงตายแล้วแหละ ดูจากทรงแล้วนะครับ
うまくいっているようです。
นะฮะ โอเค
<laughs> まだ敵軍の主力と
perfect ด้วยอ่ะ โอ้โห
遭遇していないはずね。
นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มีการยึดครองนะฮะ พื้นที่อย่างนี้ฮะ เข้าไปด้วยนะครับ นี่ฮะ ยึดครองนะฮะ อันนี้คือการยึดครองนะว่าใครโซนไหนอะไรอยู่นะ หลังจากที่เรายึดครอง โจมตียึดครองแล้วก็จะสามารถที่จะผลิตพวกวัตถุดิบอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ นะครับ นะฮะ นี่ฮะ ตรงฐานทัพของเราเนี่ยจะมีการผลิตวัตถุดิบนะฮะ มีการยึดนะฮะ แล้วก็ตรวจสอบเก็บลงเก็บแร่อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ นะฮะ อืม นี่ครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ สำหรับอันนี้ เอาสุดท้ายอีกอันนึง กิจกรรม อันนี้เนี่ยคือ อีเวนต์นะฮะ พิเศษนะฮะ นะครับ ก็มีอยู่หลายอันนะฮะ อืม โอเค โจมตีเลยดีกว่า เป็นอีเวนต์พิเศษนะครับ แล้วแต่ว่าเป็นอีเวนต์อะไรนะฮะ แล้วแต่ว่าด่านที่เราลงนะครับ
お腹もいっぱいだし、仕事を始めましょう。
อืม โอเคนะ นะครับ สังเกตได้ว่าตัวละครนี้ก็จะเป็นค่อนข้างตัวเท่ ไม่ใช่เป็น เป็น เป็นช้าง เป็นแรด เป็นหมูอะไรนะฮะ นะครับ ก็จะต่างกันนะฮะ อันนี้
前菜。
ไอ้เหี้ยง อืม
応答に深刻なダメージが。ほい、一六丸。
นะครับ อือฮึ แรงอยู่นะฮะ อันนี้ เนี่ย นี่ครับ ดู
砂糖を入れ忘れないで。
อื้อหือ เกาะแตกไปซะ
勝利を勝ち取ろう。痛い。どうしよう、慌てるな。
โอ้โหติดขี้ ตาจะไหล
来るわよ。
เค วี หนึ่ง อี นะ คันนี้นะฮะ อันนี้ พี แซด ครับนะ เพนเซอร์ ยิงเข้าไป
応答に深刻なダメージが。
นะฮะ คันนี้อะไรเนี่ย ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกัน มาครับ
Very good。
เปี้ยง อืม
どきなさい。
อือหือ เจาะเกาะเหลือคันเดียวแล้ว
前菜。
นะฮะเอส ยู แปด เปี้ยง โอ้หลบได้ ยิง
直角姿勢で攻撃。
อื้อหือ เกาะแตกครับ
撤退プランを実行。
เรียบร้อยฮะชนะ
うまくいっているようです。
นะ
<laughs> まだ敵軍の主力と
รถถังกลางไซจิเทเรีย รถถังอะไรเนี่ย
遭遇していないはずね。
โอเค เรียบร้อยก็จะได้พวก เอ่อ ของให้เอาอัปเกรด เอาอะไรอย่างนี้มานะครับ นี่เป็นอีเวนต์พิเศษนะครับ นะครับ ออกแล้วกันเนาะ วันนี้แค่ให้ดูแค่เข้าเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ฮะ โอเค นะครับสำหรับ เกมนะครับ นอกจาก นอกจากนี้นะ ใครที่เล่นเรื่องงงๆ สามารถกดดูกลยุทธ์ได้นะ ก็จะมี บอกอยู่นะว่าเกมพื้นฐานอะไรยังไงนะ ค่าไหน อย่างเช่นค่าปืนใหญ่ ค่าระยะยิง ค่าพังตัวอะไรเงี้ย จะมี คำอธิบายบอกอยู่นะครับ นะฮะ นี่ฮะ นะ ก็สอนผู้เล่นนะที่อาจจะงงๆนะครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับทางด้านของเกม Metal Waltz ครับ ก็ใครที่อยากเล่นนะ อดใจรอนิดนึงนะ เดี๋ยวได้เล่นแน่นอนครับ นะฮะ ส่วนวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ แล้วพบกันใหม่
放火支援はケーキ作りと同じ。
นะครับ นะฮะ น่ารัก <laughs> ชอบ นะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เย้ บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปหัดเล่นก่อน ฮะ
Some say summer hero, but there's something called miracle. It's waiting for us and I wonder what that is. I want to see for myself. Break and drop is not a problem. Take a chances and I give shattered yesterday or embrace. Soon enough, they'll have a night.